เอาละครับท่านข้าวชาวใต้ข่าวเล็กมาเล่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับประชุมศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหา พิบัตินะครับภัยพิบัติด้านการเกษตรและก็เร่งพิจารณาทบทวนโครงการฟื้นฟูเกษตรกรหลังจากน้ำลดครับ โดยนายเศรษฐเกียรติกระจ่างวงรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แกก็บอกว่าจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในภาคเหนือนะครับเมื่อที่บอกไปเมื่อแรกแต่เดียวแล้วครับน้องยิงออม
ค่ะ
กระทรวงพ้นในหลายพื้นที่ประสบอุทกภัยนะครับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนพร้อมทั้งวางแผนฟื้นฟูนะครับที่ผู้ประสบภัยนะครับหลังน้ำลดเพื่อเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบให้สามารถกลับมาเพาะปลูกได้โดยเร็วที่สุดซึ่งในที่ประชุมนะครับได้ร่วมกับพิจารณาแผนโครงการกิจกรรมเพื่อฟื้นฟูเกษตรกรหลังจากน้ำลดนะครับนะโดยมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งทบทวนแผนโครงการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างครอบคลุมและก็จะรวบรวมนำเสนอในการประชุมครั้งหน้าครับ
โดยการรายงานผลกระทบด้านการเกษตรก็มี3ด้านด้วยกันค่ะจากสถานการณ์อุทกภัยปี 67 ก็คือตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมจนถึง 6 กันยายน 67 นี้3ด้านที่ว่านี้ค่ะด้านแรกก็คือด้านพืชได้รับผลกระทบทั้งแมท39 จังหวัดเกษตรกร 131,458 ราย และก็มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 850,084 รายก็มีการแบ่งเป็นข้าวนะคะพืชร้ายพืชผักไม้พ่นและก็ไม้ยื่นตอนค่ะและก็ด้านที่2ก็คือด้านประมงได้รับผลกระทบทั้งแมท23 จังหวัดค่ะเกษตรกร 11,555 รายมีพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ได้รับผลกระทบ 9,046 รายและด้านที่3ก็คือในเรื่องของด้านปศุสัตว์นั่นเองได้รับผลกระทบทั้งแมท16 จังหวัดเกษตรกร 54,884 รายและก็มีสัตว์ที่ได้รับผลกระทบ 3.3 ล้านตัวอุ้นนี่เยอะมากเลยนะคะแบ่งเป็นโคกระบือสุกรแพะแกะสัตว์ปีก 3.1 ล้านตัวและกาแปลงยาเลี้ยงสัตว์อีกว่า 2,500 รายเลยค่ะ
ครับนอกจากนี้ได้จัดเตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับต้นพันธุ์พืชนะครับช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยนะครับซึ่งเป็นพืชอายุสั้นที่เกษตรกรสามารถนำไปปลูกเพื่อเป็นอาหารนะครับลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวและก็เพิ่มรายได้แล้วก็จัดเตรียมต้นพันธุ์พืชผักอาหารนะครับแล้วก็ต้นพันธุ์ไม้นะครับผลไม้ยืนต้นเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็จัดเตรียมเชื้อราไคโครนามานะครับเพื่อให้เกษตรกรนำไปใช้ในการฟื้นฟูป้องกันเชื้อราใส่จากโรคพืชนะครับสำหรับพื้นที่เพาะปลูกไม้ผลหลังน้ำลดนั่นเอง
อืม อืม
ด้านผม.นะครับก็ได้จัดสิ่งของนะครับในการช่วยเหลือเนี่ย600,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีมูลที่ต่างๆให้การช่วยเหลือด้วยนะครับผม.เองตอนนี้ก็มีการจัดสถานที่นะท่านรัฐมนตรีเองก็จัดสถานที่ในการเป็นแหล่งพักพิง ให้ชั่วคราวให้กับพี่น้องที่ประสบภัยด้วยนะครับกว่า300คนครับ
นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เจอปัญหานะคะประสบปัญหาทางสังคมค่ะสามารถโทรไปข้อความช่วยเหลือกันได้ที่ศูนย์แรงรัฐจัดการสวัสดิภาพประชาชนสายด่วนก็คือ1300นะคะคุณผู้ชมโทรไปได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ
ก็ใจช่วยพี่น้องชาวภาคเหนืออีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางมูลนิธิกุศลสถานสุราษฎร์ธานีเราก็จัดทีมออกไปช่วยเหลือพี่น้องนะครับในพื้นที่ภาคเหนือด้วยเช่นกันครับ
อืม ค่ะ อืม ส่งกำลังใจกันไปค่ะ